เอาลองซิมมึงเนาะ มามามาพี่น้องจ้าจวดจาดนำกันจ้า เบิ่งเบิ่งแล้วลิดๆแล้ว มื้อนี้จัดหนักจัดเต็มนะคะอยากจะกินของเปรี้ยวๆเนาะค่ะ ตำองุ่นเลยนะจ๊ะใส่แอปเปิ้ล เบิ่งน้ำจัวเจียดเลยมื้อเจ้า
ก่อนที่จะไปชมคลิปเตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สุคนนะคะมาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างคนไกลบ้านช่วงพากินแซ่บอีกตามเคยนะคะมีหยังมากินมื้อนี้กะเบิ่งหมู่เจ้าเอ้ย
ให้นำแหน่เด้อจ้า
ว่ามาน้ำลายแตกนะคะหลังจากเฮ็ดงานเมื่อยๆมาเป็นอาทิตย์แล้วหมู่เจ้าเนาะเสาร์อาทิตย์มานะคะเบรกแตกหมู่เจ้าเอ้ยจังซี่เลยนะคะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำสิหยดติ๋งๆแล้วหมู่เจ้าอืมนี่นี่นี่ เอาเป็นคำๆจังซี่เลยหมู่เจ้า เห็นบ่จ้ะอืมเอาลองซิมมึงเนาะ อือหือ อือ เปรี้ยวได้สะใจมื้อเจ้าเอ้ยองุ่นนะคะส้มตำองุ่นกับ แอปเปิลนั่นเองมื้อเจ้า แซ่บแซ่บแซ่บทะลวงจุดอีหลีนะคะ ยาดีนะคะสำหรับคนที่ถ่ายยาก <laughs> ระบบขับถ่ายขับของนะคะมื้อเจ้านี่ก็คือคัดของยากหลายเอาตัวนี้เลยนะคะ แต่สำหรับมุ้ยเองนี่เนาะก็คืออ่ากินจังซี่เพื่อหยังเพื่อเรียกร้องอ่า energy กลับนะคะทุกคนมันเมื่อยหลายเฮ็ดงานหลายๆนะจ๊ะมามื้อนี้บ่เว้าหลายใหญ่ห้างทุกคนค่ะ แต่ว่าอย่างแรกนะคะก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะก็อย่าลืมเนาะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างเฮ็ดคลิปออกมาหลายๆผลิตรายการดีๆให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมกันได้จ้ามาค่ะ บ่เว้าหลายอย่าห้างมื้อเจ้า น้ำลายแตก <laughs> อื้อหือ อืม เปรี้ยวแบบได้ใจมากทุกคน อื้อหือ อื้อหือ สูตรตำก็บ่ยากนะคะทุกคนค่ะเฮ็ดง่ายๆเนาะเพียงแค่เฮามีนะคะ พริกกระเทียมเนาะค่ะแล้วก็เน้นไปเลยนะคะพริกผงกับพริกสดเนาะค่ะใส่หน่อยใส่หลายนั่นคือตามอัธยาศัยเนาะค่ะ มักแบบใดให้เอาลงจังสั่นเนาะค่ะแล้วก็ น้ำตาลปี๊บหรือว่าน้ำตาลทรายแล้วแต่ที่จะหาได้เนาะค่ะแล้วก็กะปินะคะกะปินี่ใส่เป็นซ้อนไปเลยนะคะน้ำปลาร้าอย่างดีเนาะค่ะ โอ้ยน้ำลายแตก น้ำปลาร้าน้ำปลานะคะปรุงรสตามใจชอบทิ้งท้ายด้วยน้ำมะนาวนะคะจักเคิงลูกเนาะค่ะโอ้ยจังสีเลย อย่าลืมนะคะผงนัวมื้อเจ้าผู้ใดมักก็ใส่นะคะผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะเอาตามนั้นเลย มาจัดต่อค่ะมื้อเจ้า อื้อหือ อืม สุดๆ อ๋อ อร่อยเกินคาด <coughs> อือฟังกระสีโดดมูเจ้า เบิ่งเบิ่งน้ำไหลลิดๆๆแล้ว อื้อหือ เผ็ดกำลังดี อืม กรุบกรุบเนิบเนิบ อื้อหือ แนะนำนะคะ ถ้าผู้ใดมีอ่าองุ่นสดๆนะคะ แนะนำว่าเอาให้เอาเข้าตู้เย็นไว้จักมื้อสองมื้อเนาะค่ะ แล้วค่อยมาตำแซ่บจังสีเลย บอกเลย โอ้โห โอ้ my god ถ้าใครไม่ลองดูนะคะ ถือว่าเผ็ด หลังจากตำแล้วนะคะ ตบท้ายด้วยข้าวขั่วเฮานะคะจักครึ่งช้อนชาเอ้ยครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคนค่ะ เผ็ด อืม แซ่บๆเลย อื้อหือ เข้ากันดีดีมุเจ้า ใส่กับแอปเปิ้ล โอ้ย สวงเลยบาด ตาแจ้งจังปังนะคะ หลังจากหายเหนื่อย หายเหนื่อยว่าสั่น เมื่อยมาหลายมื้อมุเจ้า กินสองสามคำนี่ก็ ตาจ้วงเลยมุเจ้าเอ้ย อื้อหือ อร่อยมาก ทุกคนมันหอมอ่ะ แอปเปิลกับอันองุ่นเข้ากันดีดี แอปเปิลจะให้ความหอมนะคะ ความหอมความกลมกล่อม โอ้ กินไม่หมดเข้าตู้เย็นได้เด้อหมู่เจ้า อืม เบิ่งเงาข่อยซ่าละหมู่เจ้า ทั้งความเผ็ดความเปรี้ยวความกลมกล่อมดีขนาด แต่ว่าหลังจากกินแล้วอย่ากินน้ำนะคะทุกคนข้อห้ามอย่าเพิ่งกินน้ำถ้ากินน้ำแล้วจวกจากทันที <laughs> เผ็ดจังได้ก็ได้นะคะแต่อย่าให้เผ็ดเนาะ ถ้าผู้ใดบ่กินเผ็ดอยู่แล้วดีนะคะจะปรุงเครื่องธรรมดาเนาะค่ะ แต่ถ้าผู้ใดกินเผ็ดคือมุยขอร้องนะคะอย่าเพิ่งกินน้ำถ้ากินน้ำจวกจากนะคะ <laughs> ข้อเตือนภัย อืม อืม โอ้ย เอาจังสีน้ำยบเจิบแน่จักหน่อยอือหือ อืม อ้ายมันเจ้าทั้งแสบทั้งสม เข้ากันเข้ากัน ถ้าเธอหูแล้วเธอจะเลิกอยู่บ่ บ่ เฮาเลิกบ่ได้ อร่อยค่ะทุกคน อื้อหือ ติดกับดักความอร่อยแล้วก็ออกบ่ได้นะคะ <coughs> เอาละข้อยสิยกจานนี้แล้วมื้อเจ้า เดี๋ยวข้อยสิไปนั่งกินอ่าเบิ่งโททีวีนะคะวันนี้มีเมนูหนังดูคู่กันนะคะกินกับอันนี้พร้อม นั่งกินไปซีดไปพร้อมนะคะเบิ่งหนังผี อืม ไปไปนำกันกับข่อยหมู่เจ้าเอ้ยไปเลยเด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคนค่ะข่อยสิไปนั่งกินเบิ่งหนังแล้วนะคะ จังไรก็ตามนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนะคะแล้วก็การติดตามนะคะ แล้วก็ตามชมกันตลอดมาเนาะค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าหมู่เจ้าไปเลยเด้อหมู่เจ้าจ๋าบ๊ายบายค่ะทุกคนยกถาดนี้